ครับ ก็ดีใจนำนะพี่น้อง อาจารย์ลงในกลุ่ม ในเฟซส่วนตัวเนาะ ไปส่งของ ไปส่งน้ำปลาร้านี่แหละ ก็บ่ได้เว้าสู่ฟังไผฟัง ใครจำทะเบียนรถของอาจารย์ได้ ก็น่าจะรู้อยู่ดอก มาบนมาล่าง ไป ขาไป งูมันวิ่งตัดจากซ้ายมาขวาเนาะ จากซ้ายไปขวา ทะเบียนรถอาจารย์มัน 7789 ขากลับ มันเป็นตัวออกเหลืองๆ ขาวๆ มาจากขวามาซ้ายก็กลัวมันสินั่น ก็เลยแล่นให้ แล่นกวามมัน บ่ให้มัน ย้านมันเหยียบพี่น้อง วันต่อมา มันสิแม่นตัวเก่าก็บ่ฮู้นะ มันวิ่งมาจากหลัง จากทะเบียนรถ มันจาก 7789 มาจากซ้ายเลยบัดนี้ ซ้ายมันก็เป็น 987 เนาะ <laughs> มันก็มาทางพี้อีก นี่แม่นตัวเก่าก็บ่แม่นอีก อยู่ 2 วันพี่น้อง 2 วัน ว่ามันให้เลขบ่ ว่าในใจ อาจารย์ก็ซื้อบ่ซื้อหลายดอกนะ ทีแรกซื้อโต๊ด ซื้อธรรมดาแม่ได้ มันได้โต๊ด เอ้า มามื้อที่ 3 อีกวันหวยออก เอ้า มันบ่ได้เด้ เฮาต้องซื้อหกกลับนะ เลยมาซื้อหกกลับ นั่นเลยได้ตัวตรงเพิ่มอีกนะครับ แล้วก็มาซื้อทะเบียนรถทุกตัวนะครับ เพิ่มอีก ไปซื้อลอตเตอรี่อีก 789 987 แต่บ่ได้ดอกลอตเตอรี่พี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันสามตัว แต่ 77 บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ นอกนั้นเต็มๆ นะครับ บุญนะครับ ก็เลยได้เฮ็ดบุญกฐินนะครับ บุญกฐินก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้เงินทำบุญกฐินพอดีนะครับ อ่ะ วันนี้มาเว้าถึงตำฝั่งโขงนะครับ ตั้งแต่เวียดนามนู่นแหละ ก็ฮานอย ก็ตำลาวที่ทุกคนรอคอย เมื่อกี้ลงส่งเข้าไปให้แล้วนะ เดี๋ยวเพิ่นทำบุญนำ ตำฝั่งโขงนะครับ ของนอยวันนี้ นอยนะครับ เม็ดเดียวเลยนะครับ อาจารย์ที่ให้แบบนี้นะครับ อยู่ในห้องก็ถือเน้นการรูดนะ เมื่อวานให้ไป 74 47 ตัวเดียว วันนี้ให้ 90 นะครับ ตัวเดียวนี่แหละ 190 นะ วิ่งรูด 9 นะครับ เน้นฮานอยปกติและ VIP นะ เมื่อวานมาปกตินะ ตัว 74 47 สำหรับคนในห้องแนวทางเนาะ อาจารย์จะให้เฉพาะวันจันทร์พุธศุกร์เด้พี่น้องมาไล่ แต่วันนี้วันศุกร์ จากวันจันทร์เป็นต้นไปเนาะ คงสิบ่ได้มาไล่ เพราะว่ามันติดงานกฐินแล้ว ออกพรรษา จนมาถึงวัน ที่ 12 <laughs> วันอาทิตย์ นอกจากวันที่ 13 วันจันทร์นะ ค่อยมาเจอกันนะครับ วันที่ 13 เพราะนั้นสิบ่ได้ไลฟ์นะ เพราะนั้นใครอยากเข้าห้องแนวทางก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะครับ ในไลน์ที่อยู่ข้างบน อันนี้นอยนะครับ นะ เป็นอยากเห็นกันก็คือไลน์นี้นะครับ เป็นบัญชีบริษัทนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัด CSS พัท 4289 เท่านั้นนะครับ นะ ถ้าเป็นชื่อคนก็คือพวกมิจฉาชีพนะ ต่อไปนะครับ ตำฝั่งโขงนะครับ นะ ตำลาวนะครับ ใส่น้ำปลาร้ากรพาจวด เนี่ย แซ่บทุกครัว เอาถามก่อน วันที่หวยออกเนาะ วันที่หวยออกมันเป็นวันอะไรล่ะ มันเป็นวันพุธ วันพุธ อาจารย์มาไลฟ์ ใครเห็นมั่ง ใครได้มั่ง ใครมาดูไลฟ์สด และอาจารย์มาลงในเฟซส่วนตัวเนาะ ก็ลงไปแป๊บหนึ่ง ประมาณ 6 โมงเย็นก็มาลบ เพราะยันมันมีปัญหา ใครเห็นมั่ง ใครได้มั่ง นะ คือตัวนี้วิ่งรูด 0 06 เนี่ย ใครได้บ้าง ใครเห็น ถ้าติดตาม ใครได้มั่ง คือสิบ่มี มีไหมเอ่ย ถ้าไม่พลาดน่าจะเป็นคุณแมน <laughs> คุณแมนนี่ไปฮอดเฟซส่วนตัวพุ่นนี่นะ ได้คุณทองสุขได้ 20 บาทนั่นนะ ขอบคุณครับคุณแมนได้ 06 นะครับ เห็นนะ เพราะเห็นตั้งแต่ไลฟ์สดดูรัฐบาลด้วยกันเนาะ โอเคนะ วันนี้นะ เป็นตัวนี้พี่น้อง เป็น 1 นะ เอาไปจัดเด้อ นะ เน้นนะครับ 1441 1771 เม็ดเดียว 714 นะ ฝั่งโขงมื้อนี้นะครับ พี่น้อง สปป.ลาว วิ่งรูด 1 นะ รูดนะครับ นะ รูดเพื่อความชัวร์นะ ถ้ามัน 1 มาบนมาล่างเราได้ 2 ต่อ 2 เด้งนะ แต่ตามสูตรมันได้ตัวนี้ก็เลยเป็น 14 นะ ตัวเน้น มันบ่มาตัวเน้นก็ได้เด้พี่น้อง มันมาตัวเจาะก็มีเด้ เห็นเมื่อกี้มันก็เป็นตัวเจาะ 06 นะ เพราะนั้นก็เล่นทุกตัวที่ให้ ที่เป็นตัวเจาะ นะครับ ประมาณนี้เนาะ ทันไหม ส่วนรัฐบาลเนี่ยนะ อาจารย์อาจจะยุ่งยาก จะไม่ได้นั่นให้ จะเสร็จภารกิจก็ประมาณวันที่ 12 13 แล้วก็วันที่ 18 หวยก็จะออก แล้วจะให้ตัวเด่นไป เดี๋ยวก็ตัวเด่นก็ให้ในห้องแนวทางไปแล้วแต่ในโน้ตนะ ใครเอาเลขวิ่งเงินล้านตัวเด่นของรัฐบาล เดี๋ยวอาจารย์ขอให้นิดนึง เดี๋ยวใช้เวลาไม่เกิน 5 นาที นะ เสร็จนะ เพราะว่าเครื่องที่ไลฟ์นี้นะ มันมีไลน์เด้งขึ้นมานะครับ สำหรับอยู่ในห้องไลน์บริษัท ตอนนี้พนักงานแอดมินกำลังขึ้นสินค้า ขึ้นน้ำปลาร้าอยู่ ก็เลยบ่สะดวกตอบ บางเห็นไลน์เด้งๆ อยู่เนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะได้ไปตอบนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขารอเต็มออฟฟิศอยู่ คงไม่ได้จับไลน์จับอะไรมั้ง เห็นมาสั่งซื้อน้ำปลาร้าอยู่ มันเด้งขึ้นเครื่องของอาจารย์ อ่ะ เอาเลขวิ่งนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปตอบไลน์นะ เจ้าหน้าที่เขารออยู่ สงสัยจะทานข้าวกันมั่งเนาะ มันอยู่ประมาณเที่ยง พักเที่ยง แล้วก็รอขึ้นของกันนะ เอาเลขวิ่งเงินล้านของงวดที่จะถึงนะครับ มันเป็นออกวันพฤหัสที่ 16 นะครับ วันที่ 16 ตุลาคม แรม 9 ค่ำเดือน 11 นะ อาจารย์จะไม่ได้ให้อีกเด้อนะ อาจไม่มีเวลาพี่น้อง แต่ว่าอยู่ในห้องไลน์นี่เห็นหมด เห็นสามตัวก่อนนะ จริงๆ อาจารย์ว่าจะให้ไปเม็ดเดียวนะ <laughs> ว่าจะทำสามตัวชุดเดียว ในใจก็เลยมันคือสิประมาท อ่ะ เดี๋ยวจะไปชอบ เดี๋ยวจะบอกให้ก็ได้ อ่ะ เอาตัวเด่นไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกไปความในๆ ให้ว่าถ้าจะทำเม็ดเดียว เดี๋ยวจะถามขอคำถาม อ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวขอถามนะ จะรู้เลย เมื่อกี้อาจารย์ให้ลาวตัวไหนทุกคน เลขสามตัว ก็นั่นแหละนะ ถ้าอาจารย์ให้เม็ดเดียวก็คือหวยลาววันนี้แหละนะ บอกไว้ก่อนนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็สิฮู้กัน อ่ะ ฮู้เนาะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสน่าจะไม่ได้ไลฟ์ได้พี่น้อง ไม่น่าจะยากอยู่นะ ก็รอว่าจะมาลงหน้าเพจไหม เพราะว่ามันติดงานกฐินนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากเห็นแนวทาง ใครอยากอยู่กับอาจารย์ก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในไลน์นี้เด้อพี่น้องนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือทำบุญนำกันนะครับ ในสร้างศาลานะครับ ศาลาการเปรียญนะ ที่บ้านอาจารย์ที่มาอยู่นะครับ วัดแจ้งหนองหว้า บ้านหนองหว้า ตำบลแชน อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์นะครับ ในวันที่ 12 นะครับ ผู้ใดอยากมาก็มา วันที่ 11 มีดนตรีนะ หมอลำซิ่งมาเล่นอยู่นี่นะ ให้พี่ให้น้องได้ม่วนนะครับ เอาประมาณนี้